รายการเราเนี่ยเป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กัน
เมื่อวานนี้ก็ไปเป็นหัวหน้าม็อบนะหนุ่มกรรชัยนะ หนุ่มกรรชัยนอกจากเขาเป็นพิธีกรแล้วก็ยังเป็นหัวหน้าม็อบครับ นะครับเมื่อวานก็พาม็อบไป โรงพักทองหล่อนะ <coughs> นะครับ ผมก็เห็นเขาไปเป็นหัวหน้าม็อบอยู่ทองหล่อก็นั่งดูไลฟ์สดตามช่องต่างๆก็โทรไปให้กำลังใจก็บอกว่าสู้สู้ สู้สู้สู้ติดแน่แพ้ติดนานผมบอกเขาเลยนะครับให้สู้ๆนะ ว่าแล้วแป๊บเดียวนะครับ ก็โดนแม่ของเด็กแปดขวบนะฮะตามรายงานข่าวจริงเท็จไม่กล้ายืนยัน แม่เด็กแปดขวบแจ้งความหนุ่มกรรชัยทนายตุ๋ย ต้นอ้อ สามหัวโจกในการบุกสน.ทองหล่อนะครับ โดนข้อหาครับข่มขู่คุกคามครับ จุกรูจุกรูแสดงความยินดีกับหนุ่มกรรชัยด้วยนะ <laughs> ผมก็โทรไปคุยนะ เออผมก็ถามว่าเฮ้ยไปทำอะไรกันวะน่ะนะเขาบอกมาติดตามก็ดี นะ ก็ดูเขาแต่งตัวอะไรก็แปลกๆก็ใส่มงใส่หมวกอะไรนะ นะครับ นึกว่าจะไปดักยิงใครที่ไหนนะครับก็ปรากฏเป็นหัวหน้าม็อบ นะครับก็ไปที่โรงพักผมก็นั่งดูให้กำลังใจแล้วก็โทรไปคุย เอ่อมีหลายคนมีการจอมพลังมีทนายตุ๋ยมีเอ่อต้นอ้อมีอี้แทนคุณ แล้วก็มีทนายตั้มเอ่อผมก็เห็นทนายตั้มมาผมก็เลยโทรไปเฮ้ยตั้ม เองไปทำอะไรที่นั่นอ่ะ อ่าเกี่ยวอะไรกับเองป่ะเขาบอกไม่แล้วผมนั่งกินไวน์แล้วก็แวะมาเป็นกำลังใจให้หนุ่มกรรชัยนะครับก็คนดังๆเยอะนักข่าวก็เพียบเลย นะฮะ สิ่งที่ผมเห็นเมื่อวานนี้ที่สน.ทองหล่อนะครับผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ เอาแบบสั้นๆและแบบสะใจเลยนะเมื่อเช้านี้ก็คุยกับหนุ่มกรรชัยเมื่อคืนก็คุย หนุ่มกรรชัยนี่แม่งโมโหชิบหายเลยบอกอะไรว่ากูขนาดเป็นสื่อมวลชนนะ แล้วแม่งไม่ใช่สื่อมวลชนธรรมดาเป็นสื่อมวลชนที่รับรางวัลนะนะ พิธีกรหรือนักข่าวดีเด่นแห่งปีเลยนะ แล้วก็เป็นรายการโหนกระแสที่มันโด่งดังที่สุดแล้ว โอ้โหโดนลูบคมเลยฮะเมื่อวานนี้ นะครับ ผมอยากจะพูดเป็นข้อๆเนี้ยหนึ่งนะครับ สน.ทองหล่อเนี่ย เป็นสน.ของประชาชนหรือเปล่าหรือว่าเป็นสมสน.ของพวก ลัทธิเชื่อมจิต นี่ประเด็นแรกอยากจะถามไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าเฮ้ยไอ้สน.ทองหล่อเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นโรงพักของประชาชนหรือว่าเป็นโรงพักของพวกเด็กแปดขวบ หรือว่าพวกลัทธิเชื่อมจิตข้อแรก ถ้ามันเป็นสน.เนี่ยนะเป็นสน.ประชาชนเนี่ย คนทุกคนก็สามารถเดินทางเข้าไปฉี่ไปอึไปอะไรต่างๆพูดง่ายๆประชาชนก็ต้องเข้าไปขี้ไปเยี่ยวได้ นะไม่ใช่ปล่อยให้กรรชัยเนี่ยเอามือกุมไข่ นะแล้วก็บีบปลายไว้ไม่ให้ปัสสาวะออกมาจะเยี่ยวจะขี้ไม่ได้กรรชัยแม่งก็ต้องเอามืออ่าบีบหำไว้ไม่นะแล้วเกิดกรรชัยขี้แตกเยี่ยวแตกขึ้นมาเนี่ย ทางผู้กำกับสน.ทองหล่อและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมถามแล้วว่าพวกคุณจะรับผิดชอบกับ กรรชัยยังไงถ้าเกิดขี้แตกเยี่ยวแตกขึ้นมาเนี่ย นะ ประชาชนมันก็ต้องขี้ต้องเยี่ยว กรรชัยมันก็เป็นคนนะถึงเวลามันขี้ก็ขี้ ถึงเวลาเยี่ยวก็เยี่ยวปรากฏไม่ให้กรรชัยเยี่ยว แล้วผมก็นั่งลุ้นอยู่นะผมดูอยู่นะถ้าผมไปด้วยนะผมก็ไม่ยอมนะ ถ้าผมไปด้วยผมจะดำเนินคดีกับตำรวจทั้งโรงพักเลย เพราะอะไรเพราะว่ามันมันเป็นพวกเดียวกันหมดเลยทั้งทั้งทั้งผู้บังคับบัญชาลูกน้องเหมือนกันหมดเลยดูแล้วพฤติกรรมเนี่ยมามันเอามาตำรวจมาเป็นสิบเลย นะผมนึกว่ามาทำอะไรจับคนร้าย จ้างวานฆ่าคดีเสียต้นเนี่ยมาเป็นสิบคนเลยตำรวจนะผมยืนกันตลอดเลยนะแล้วมันก็พูดอยู่นั่นนะครับ ผมไม่ให้เข้าครับ กรรชัยก็ถามเอาทำไมไม่ให้ผมว่าไม่ละครับผมมีอำนาจผมไม่ให้เข้าครับมันก็พูดเป็นแผ่นเสียงตกล่องอยู่แบบเนี้ยผมไม่ให้เข้าครับผมไม่ให้เข้าครับมันไม่รู้ว่าใครสั่งมันมา เราก็ไม่รู้ว่า เทวานฤมิตจุติสั่งมาหรือเปล่าหรือเด็กแปดขวบสั่งมาหรือเปล่าหรือพ่อแม่มันสั่งมาหรือเปล่า นะพ่อแม่ของเด็กอะสั่งมาหรือเปล่าทำไมตำรวจมันเกิดอาการหวาดกลัวมันเหมือนคนไม่แบบไอ้นั่นน่ะโดนพวกคุณใสอะ คือตำรวจโรงพักไอ้ไอ้สน.ทองหล่อเนี่ยมันเหมือนโดนคุณใสนะ ผมงงว่าทำไมมันกลัวอะไรขนาดนี้วะ นะเราไปดูสมัยคดีม็อบเม็บอะไรมันยังไม่ถึงขนาดนี้แล้วก็ห้ามผมไม่ให้เข้าครับ กรรชัยก็บอกว่าผมจะเข้าไปฉี่ครับมันก็ไม่ให้เข้าครับ ทั้ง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 ที่ อ่ามันก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนมันต้องขับถ่าย เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญและการที่ห้ามคนเดินไปไหนมาไหนเนี่ย ผมว่ามันเป็นการจำกัดเสรีภาพนะ เมื่อเช้ากรรชัยมาโทรมาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะไปแจ้งความที่โรงพัก ผมก็บอกไปแจ้งความเลยไอการกระทำดังกล่าวเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพ เพราะตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเราจะเดินไปไหนมาไหนก็ได้
นี่อีกเรื่องนะครับอยู่ในความสนใจประชาชนคือสสครับช่วงปิดประชุมครับเอาเงินภาษีเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศกันทั่วหน้าครับ ด่าสวใช้เงินแปดสิบกว่าล้านก่อนจะหมดอำนาจไปเที่ยวยุโรปแปดสิบกว่าล้าน ตอนนี้สสก็เอาบ้างครับสวก็เอาเงินภาษีไปเที่ยวครับ แต่อ้างว่าไปดูงานแต่ประชาชนก็มองว่าไปเที่ยว นะเออบินฟรี พักฟรีอืมนะบินฟรีพักฟรีตังอยู่ครบ เครื่องบินก็ฟรีที่พักก็ฟรี กินฟรี อ่าอ่าเขาเรียกอะไรท้องอิ่มตังอยู่ครบ เออนะครับนะกินฟรีบินฟรีพักฟรีตังอยู่ครบหวานเจี๊ยบเนี่ยนะครับสวก็ไปสี่สิบเอ็ดอ่าเขาบอกอะไรอ่าประมาณเท่าไหร่แปดสิบล้านมั้ง นะเที่ยวกันสสก็บ้างครับไปครับบินยุโรปครับ ด้วยเงินภาษีของประชาชนที่ไปแล้วประเทศเราประเทศยากจนหนี้สินเยอะเศรษฐกิจตกต่ำงบประมาณก็ไม่มี นะครับ แทนที่จะเอาเงินพวกนี้มาช่วยเหลือประชาชนประเทศเราก็ย่ำแย่แล้วก็ไปก็เอาเงินบินเที่ยวกันโอ้โหสสฮะเยอะแยะเลยครับ การมาที่การต่างๆไปเที่ยวกันหมดครับนะบินฟรีพักฟรีกินฟรีตังอยู่ครบ นะอ่านะครับเมื่อกี้เขาบอกว่าเรียกอะไรเรียกอะไร อิ่มจังตังอยู่ครบอ่านะอิ่มตังจังอยู่ครบทั้งสวทั้งสสก็พอกัน นะบินฟรีเที่ยวฟรีกินฟรีอิ่ม อิ่มจังตังอยู่ครบ นะครับ เนี่ยแหละครับผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับประเทศเราก็จนนะพอปิดสมัยประชุมมันก็เอาเงินภาษีบินฟรีพักฟรีกินฟรีตังอยู่ครบอิ่มจังตังอยู่ครบ อืมประชาชนต้องทำใจครับ ทำอะไรมันพวกมันไม่ได้ เอ่อ ไปต่างประเทศไม่เห็นมีผลงานอะไรเลยเสียค่าเครื่องบินค่าใช้จ่ายก็ไม่เห็นมีใครมาลงทุนแต่อย่างใด เอ่ออำนาจอยู่ในพวกมือพวกมันอยู่แล้ว นะประชาชนก็ยากจนต่อไป นะอืม ประชาชนก็ได้แต่ทำตาปริบๆนี่ความเห็นประชาชนนะ เน้นเฉพาะยุโรปนะแถวเขมรมึงไม่ไปเที่ยวมึงแหละ ยุโรปมันอากาศดีบรรยากาศดีผมไปมาแล้วหลายเที่ยวแล้วไปตั้งแต่สวิตเซอร์แลนด์เยอรมันฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์ผมไปแม่งกันทุกประเทศแล้ว นะ อ่านะครับ อืม นะครับเห็นแล้วเหนื่อย หมดหวังกับสสและสว ประชาชนไม่มีจะกินอยู่แล้ว นี่มีคนบางคนสาปแช่งนะขอให้มันตกหลุมอากาศนะโอ้โหนี่โอ้โหนี่อันนี้เขาแช่งนะขอให้ตกหลุมอากาศตกหลุมอากาศตายนะเขาเล่นไป อืม นะครับ อืม อืม อืมนะครับ นะครับบางคนบอกต้องรีบไปดูงานไว้ก่อนเผื่อในอนาคตในอนาคตต้องติดคุกอ่าว่าไป ไร้ยางอาย อืมขอให้เครื่องบินน้ำมันหมดกลางอากาศอ่านะครับ ผลาญงบประมาณแบบช่ำๆโอ้โหนี่นี่ผมอ่านคอมเมนต์นะ อืมนะครับ เอ่อ เอ่อ บางคนบอกก็ไปเลือกพวกมันมาเองนี่อืมนะสมน้ำหน้าแล้วดันไปเลือกพวกมันมา ไม่เหมือนสมัยลุงตู่เลยไม่มีใครไปแบบนี้ อืม อืม นะครับเที่ยวกันให้สนุกนะครับ พวกกูพวกกูจะทุกข์ก็ช่างหัวมันโอ้ นะครับ เออนะครับ นะครับนี่ก็เล่าเล่าให้ฟังนะฮะส่วนพี่น้องจะคิดยังไงก็แล้วแต่สบายๆนะรายการเราก็เปิดประเด็นเนี่ย เพราะว่าผมก็อยากจะเป็นปากเป็นเสียงกับประชาชนแค่นั้นแหละ นะครับเดี๋ยวดูแล้วมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ ข่าวสารอะไรบ้างก็นำมาเล่าให้พี่น้องประชาชนได้ฟัง แต่พี่เดก็ให้ความรู้อืม
ไทยรัฐนิวโชว์งานเข้าปปชแจ้งข้อกล่าวหาพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ผบตรและภริยาปมซุกบ้านที่อังกฤษเอาโดนแล้ว นะโดนแล้วครับต่อศักดิ์โดนแล้วครับปปชแจ้งข้อกล่าวหานะซุกบ้านที่อังกฤษ นักการเมืองก็ซุกเมีย ข้าราชการก็ซุกบ้าน บ้านเมืองเรานี่แม่งขอเจริญเจริญนะครับ นะเนี่ยต่อศักดิ์ถูกกล่าวหาว่าซุกบ้านที่อังกฤษ คือมีบ้านแต่ไม่บอกปปช ตามกฎหมายไม่ต้องบอกมีทรัพย์สินแล้วต้องบอกนะครับ เออนักการเมืองก็ซุกเมียอืม นักการเมืองบางคนก็ซุกหุ้นเอาหุ้นไว้กับคนขับรถ นะเลยต้องดูแลคนขับรถเต็มที่ นะซุกบ้านไว้กับซุกหุ้นไว้กับคนขับรถไว้กับแม่บ้านไว้กับคนสวนนี่นักการเมือง ข้าราชการก็ซุกบ้าน นะแต่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็ยังมีสิทธิ์สู้คดีนะแต่ตอนนี้ปปช แจ้งข้อหาแล้วครับ คนดีๆทั้งนั้นน่ะทั้งตำรวจทั้งนักการเมืองพี่น้องประชาชนจะไปพึ่งใครครับพึ่งตัวเองครับ เราไปคาดหวังพึ่งข้าราชการหน่วยงานไม่ว่าจะหน่วยงานไหนแล้วอย่าไปว่าตำรวจเลยแม่งเยอะแยะไปหมดอ่ะ นะอืม อืม ดูนี่มีอะไรน่าสนใจนะ เออนะครับ นะครับเขาบอกอะไร